ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ้ย
เทรนด์ของการดูแลตัวเองกำลังมามากๆนะคะในเรื่องของสุขภาพ และที่สำคัญเหนืออื่นใดในการจะดูแลตัวเองเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของเงินในกระเป๋าด้วย เพราะอยากดูแลตัวเองอย่างไร ให้เป็นคนฉลาดแบบที่เงินในกระเป๋ายังเหลือใช้ทำอย่างอื่นได้ ต้องมาเจอผู้ชายคนนี้เลยค่ะ มาทุกครั้งมีเรื่องดีๆมาฝากพวกเราทุกครั้งค่ะ ขอต้อนรับพี่ปอภาคภูมิค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่
ครับสัวัสดีพี่พุทธครับ
บสวัสดีครับพี่ปอ
ปอ
สวัสดีน้องก้องที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ละครกำลังเข้มข้นเนาะ
แซวเลยกางเกงสวยนะ
กางเกงสวยกางเกงสวยใส่ใส่ตามพี่พี่ชมพี่ชมใช่ใช่
พี่ชมพู่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่อ่ะปรับเรื่องกางเกงก่อนนี่แต่วันนี้เดี๋ยวจะเอาโปรโรงงานหยิบมาฝากพี่หนิง
ค่ะ ค่ะ
หยิบมาฝากพุทธและหยิบมาฝากแฟนรายการ
ครับ
ค่ะ
คือโปรนี้จะบอกท่านผู้ชมขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยคือปกติถ้าใครเป็นแฟนรายการคุยแซ่บ Show เมื่อสักเดือนสองเดือนที่แล้วอ่ะเราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ซึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมจะมาบ่อยมากแต่
จ้า ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเราจะปรับผังกันคือเหลือเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ผมเลยเลือกจัดโปรไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์สัปดาห์นี้ผมเลือกมาวันเสาร์
ครับ
ค่ะ
สิบสาม กันยายนเป็นโปรตรงจากโรงงานให้พูดกับพี่หนิงครับดูโรงงานของเราที่หนึ่งครับผมมาในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนขีดเส้นใต้คำว่ามหาชนนิดหนึ่งคือจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์คือปกติเวลาคนเราจะซื้อของบนหน้าจออย่างต่ำนะมันต้องมีแบบ
ครับ
สองพัน สามพัน
อืม
แต่วันนี้หมดหน้าจอผมให้จ่ายพันหนึ่งแล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มด้วยเพราะทุกออเดอร์วันนี้ผมจะบริการส่งฟรี
สุดยอด
กติกาที่เดียวครับตอนนี้เที่ยงกับอีกสิบเอ็ดนาทีผมไม่โทรก่อนเที่ยงกับอีกยี่สิบนาที
ครับ
ให้พูดกับพี่หนิงดูแบบนี้นะอ่ะขออนุญาตเบิกงาดำเข้ามาในรายการหน่อยแล้วให้ลองทายราคาดูว่าถ้าจริงๆทั้งหมดเนี่ยต้องซื้อราคาเท่าไหร่อ่ะเบิกรังนกเข้ามาในรายการหน่อยอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันนะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วให้พี่หนิงกับพุทธกับท่านผู้ชมคำนวณราคาพร้อมกันอ่ะและขออนุญาตเบิกรังนกเข้ามาอีกหนึ่งเซตอ่ะ
ค่ะ
อีกเหรอฮะ
หมดนี้ให้ทายว่าเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ เท่ากับงาดำสี่รังนก
งาดำสี่รังนกหก
หกก็สักสองพันนิดๆไหมคะ
อ่ะสองพันนิดๆอ่ะสองพันเก้า
ผมให้สองพันเก้าอ่ะ สองพันเก้า
ผมไม่จ่ายแค่พันเดียว
พันทั้งหมดเนี่ยเหรอ
โอ้
พันหนึ่ง
ทั้งหมดนี่พันเดียวนะ
แล้วไม่พออ่ะเบิกเพิ่มให้รังนกเพิ่มอีกหก
พันเดียวนะ พูดจริงพูดเล่น
ก็พันเดียว
จริงนี่เรื่องจริงอ่ะหมดหน้าจอรังนกสิบสองแล้วงาดำอีกสี่อ่ะถามแบบนี้
เนี่ย ค่ะ
ยังต่ำคิดว่ากี่พันครับ
ให้สักสี่พัน
อ่ะ
ผมว่าอ่ะสี่พันเหมือนพี่หนิง
เหมือนกัน
สี่พัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้พันหนึ่ง
พี่พูดเล่นหรือเปล่า
ครับ
พี่หลอกคนดูหรือเปล่า
เรื่องจริง และบริการส่งฟรี
อ่า
แล้วไม่พอใครซื้อตัวนี้เซ็ตพันหนึ่งเสร็จเราให้แลกซื้อด้วย
ครับ
ให้สิทธิ์แลกซื้ออ่ะขอสิทธิ์แลกซื้อเข้ามาหน่อยครับถ้าพูดถึงแอตตาซันทีนผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแอตตาซันทีนถ้ายุคปัจจุบันนี้หลายคนเอามาใส่พวกเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันช่วยเพิ่มความแข็งแรงกับเซลล์ร่างกายเซลล์ดีริ้วรอยไม่ค่อยมี
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เซลล์ดีร่างกายแข็งแรงให้แลกซื้ออีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
อ่ะถามความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
หือ ครับ
โอ้โห
โห
อ๋อหนิงบอกเลยว่าอันนี้เหมือนพี่แจกฟรีเลยอะ
แจกฟรีเราแลกซื้ออีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงแอสตาแซนทินผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักอรรถประโยชน์เยอะมาก
ครับ
ถ้าไปซื้อเองกล่องหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สองถึงสามร้อย บาท วันนี้ใครแลกซื้อใครซื้อพันหนึ่งเสร็จอะแลกซื้อแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
เมื่อคุณกินแอสตาแซนทินที่มีประโยชน์อะมันช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูก
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โครงสร้างและก็เซลล์ในร่างกายป้องกันพวกริ้วรอยแล้วก็ป้องกันพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
ความฉลาด
ความชรา
คือ
ความฉลาด
อ่ะ
คือจะบอกว่าพออายุใกล้ๆเลขสี่อ่ะความชรามันมาเยือนนะ
อ่ะ มาเยอะนะ
ริ้วลงริ้วรอยเนี่ยคือข้อดีของแอสตาแซนทินคือมีสารต้านอนุมูลอิสระฟื้นฟูสภาพผิวใครที่แบบกลัวว่าฉันจะชราแล้ว
ครับ นี่ อ่ะ
ต้องแอสตาแซนทิน
ฉันเกลียดพุทธอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เธอบอกว่าใกล้ๆเลขสี่เธอมาทางนี้สิฉันจะใกล้เลขห้าแล้ว
มองมาทางนี้โอ้ยมองมาทาง แลกซื้อในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบคือถูกมาก
ครับ
ไปซื้อเองไม่ได้ราคานี้แน่นอนอ่ะขอ insert ลงนิดหนึ่งครับย้ำนะหมดหน้าจอคุณจ่ายพันหนึ่งก่อนคุณเอางาดำสี่กล่องรังนกอีกสิบสองขวด
ค่ะ ค่ะ
แลกซื้อแอตตาซันทีนที่สรรพคุณเยอะมากในราคาอีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะถามพี่หนิงกับพุทธหน่อยว่าเห็นโปรแบบนี้ถ้าดูคุยแซบหรือเปิดช่องวันอยู่แบบนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ค่ะ
ซื้อสิ
คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะถ้าถ้าซื้อเป็นคนซื้อของปกติเราต้องใช้ของพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
อืม
เราจะนั่งเฝ้ารอหน้าจอแล้วรอว่าพี่ปอจะมาวันไหน
นี่
อือฮึ
อ่าใช่ไหม
ครับเนี่ย
เรื่องความคุ้มต้องยกให้พี่ปออยู่แล้วแล้ววันนี้
ครับ
ใช่
คือทุกอย่างที่วางอยู่คือพันเดียว
พันเดียว
คือสามารถแบบทานเองแล้วก็
อ่า เอา
ส่ง
ฝากคนที่
ไปฝากคน
ต่อได้
บ้าน
อื่นได้
ส่ง
ทานด้วย
ด้วย
ต่อได้
ก็ได้
ผมให้ดูโรงงานของเราอีกหนึ่งรอบคือท่านผู้ชมคือไม่ใช่ว่าใครมาขายพันหนึ่งแบบนี้ก็ได้
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมมาในนามของโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนย้ำว่าเป็นมหาชนคือจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เราจึงสามารถทำราคาในงบพันหนึ่งอ่ะคุณได้งาดำสี่กล่องรังนกอีกสิบสองขวดขอเสริมประกอบของงาดำขึ้นหน่อยคือปกติเวลาใครมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าจะนึกถึงไม่งาดำก็คอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่วันนี้เรา mix งาดำผสมรวมกับคอลลาเจนปกติงาดำช่วยอะไรครับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าใครลุกปวดนั่งปวดขึ้นลงบันไดไดลำบากงอบริเวณหัวเข่าไม่ได้งาดำช่วยได้
อือฮะ ค่ะ
ครับ
แล้วปกติเวลากินงาดำคือจบที่งาดำแต่งาดำสูตรนี้เราใส่คอลลาเจนประเภท type two คือ
ค่ะ ค่ะ คอลลาเจน
double ดูแลหัวเข่าเข้าไป
อ่า
ปกติใครที่กินคอลลาเจน type two คือต้องซื้อคอลลาเจนแยกกินเองเสียเงินต่างหากแต่ตัวนี้เราใส่คอลลาเจนประเภท
อ่า ค่ะ
type two ลงในงาดำ
อืม
หนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลกินได้หนึ่งเดือนครับสี่กล่องสี่เดือนและก็ไม่พอครับขอส่วนประกอบของรังนกขึ้นมาหน่อยวันนี้ใครโทรมาก่อนเที่ยงกันอีกยี่สิบนาทีผมจะแถมรังนกแท้ให้กินฟรีรังนกแท้คืออะไรครับให้เปรียบเทียบวันนี้รังนกแท้
ค่ะ
เทียบเท่ายาอายุวัฒนะ
ครับ
มันช่วยเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มสุขภาพที่ดีส่วนนี้ใส่นานะครับแล้วก็ใส่คอลลาเจนลงไปเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายย้ำนะหมดหน้าจองาดำสี่รังนกสิบสองใครสนใจผมบริการส่งฟรีเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับพาท่านผู้ชมคุยแซ่บโชว์และแฟนของน้องก้องเนาะไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับใครเป็นแฟนละครผาแดงนางไอแล้วก็แฟนละครของน้องก้องเดี๋ยวอดใจแป๊บหนึ่งเนาะยัง
ค่ะ
ครับ
มีหลากหลายวีรกรรมของน้องก้องที่เราต้องมาคุยกันต่อแต่วันนี้หมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายพันเดียวครับงาดำสี่กล่องกินได้สี่เดือนดูแลพวกกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่า รังนกยาอายุวัฒนะเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายอีกสิบสองขวดย้ำว่าให้สิบสองขวดหมดหน้าจอ หนึ่งพัน บาทครับใครสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะหมดหน้าจอ หนึ่งพัน บาทครับคุณได้งาดำสี่รังนกสิบสองใครสนใจจ่ายแค่พันเดียวครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับบางคนลังเลบางคนตัดสินใจฝากทีมงานค้างเพจโปรให้หน่อยแล้วฝากพี่หนิงกับพุทธเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าโปร หนึ่งพัน บาทวันนี้โรงงานมาเองมันน่าซื้อขนาดไหนครับเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับ
จริงๆต้องหนิงต้องพูดอย่างนี้นะว่าทุกคนเนี่ยที่จะรอคอยซื้อสินค้าของโนวาเนี่ยนะ
ครับ โปรโรงงานอ่าครับ
ก็จะรอวันที่พี่ปอมา
ใช่ใช่
อืม
เขาจะไม่ไปซื้อจากทางช่องทางอื่นแน่นอน
อ่าครับผม
ครับ
เพราะว่าราคามันคุ้มพิเศษ
พิเศษอ่าบนหน้าจอพิเศษจริงๆ
ครับต้องต้องกดแล้วล่ะครับ
ครับ
มันราคานี้คือมันไปซื้อข้างนอกเหมือนที่พี่หนิงบอกมันไม่ได้แล้วนะนี่
เนาะ
ไม่ได้
ใช่
คือ
แล้ว
แบงค์พันใบเดียวแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะ
ถูกต้อง
ใช่
คะ
คือเฉพาะรังนกจริงๆขวดหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วเนาะสิบสองขวดก็ราคาก็หลายพันอะ
ค่ะ เออจริง
ถูก
แต่วันนี้
เนาะ
จ่ายพันหนึ่งงาดำสี่รังนกสิบสองใครสนใจย้ำเบอร์ครับศูนย์ สองศูนย์
อ่า
สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับอ่ะขอโรงงานขึ้นมารอบที่สามหน่อยคือจะบอกพยายามย้ำท่านผู้ชมว่าเฮ้ยเราทำราคาแบบนี้ได้จริงๆเพราะเรามาตรงจากโรงงานในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนทุกท่านครับใครที่เล่น Google ลอง search แบบนี้พิมพ์คำว่าโนวาออร์แกนิกก่อนเฉพาะบริษัทโนวาเปิดมาเกินสิบปี
ครับ
ค่ะ
และเฉพาะสี่ปีให้หลังอ่ะเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แปลว่ามาตรฐานของเราสูงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเราจดทะเบียนอยู่ในตลาดทรัพย์นั้นมั่นใจคุณภาพของสินค้าได้อ่ะขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเลยครับทุกผู้ชมคือถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองอ่ะไม่สามารถทำราคานี้ได้
ค่ะ ค่ะ
รอบแรกเรายอมเท่าทุนนะรอบต่อไปอย่างที่บอกครับการซื้อซ้ำมันคือกำไรของเรา
อืม
ค่ะ
ดังนั้นใครที่สนใจโปรนี้ต้องใช้ว่าโปรทุนจากโรงงานหมดหน้าจอ
ครับ
หนึ่งพัน บาทครับงาดำสี่กล่องกินได้สี่เดือนครับดูแลพวกกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าใครลุกปวดนั่งปวดขึ้นลงบันไดอะไรลำบากงาดำช่วยได้รังนกฟรีอีกสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะหมดหน้าจอแบบไม่ต้องคิดอะไรมากคุณจ่ายพันหนึ่งครับคุณได้งาดำสี่กล่องแค่นี้ก็คุ้มละเพราะกินได้ถึงสี่เดือนดูแลพวกกระดูกข้อข้อต่อหัว
ครับ
ค่ะ
เข่าและใครโทรมาก่อนเที่ยงกับยี่สิบนาทีเราแถมรังนกให้กินฟรีอีกสิบสองขวดหมดหน้าจอสิบสองบวกสี่คือสิบหกชิ้นนะใครสนใจจ่ายแค่พันเดียวครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับบางคนลังเลบางคนตัดสินใจรบกวนพี่หนิงกับพุทธอีกหนึ่งรอบหน่อยว่าโปรเนี้ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะอะไรอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะเอาไปก่อน
ใครใครใครที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่แบบ
ครับ
ลุกก็ปวด
นั่งก็ปวดอืม
นั่งก็ปวดนะผมว่าจัดเซตนี้ไปให้ท่านนะแล้วก็แถมรังนกไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่
พันเดียวยังไงก็คุ้มมากๆ
ใช่ครับ
คือจริงๆนะถ้าสมมติเราเข้าพวกร้านสะดวกซื้อนะเราเห็นรังนกขายอ่ะ
อ่า
ขวดหนึ่งเนี่ยปกติร้อยกว่าบาทอยู่แล้ว
เป็นร้อยเป็นร้อยถูกต้องครับ
ร้อยกว่าบาทแล้วตอนนี้มาถึงสิบสองขวดแล้วก็มีงาดำด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องคือเราไม่อยากพูดราคาว่าจริงๆเฉพาะรังนกกับพันสองนะแต่วันนี้หมดหน้าจอพันหนึ่งรังนกสิบสองแล้วก็งาดำอีกสี่เพราะรังนกจริงๆมันเกินราคาโปรของเราอยู่แล้วดังนั้น
อ่าใช่ ค่ะ ใช่
ครับ
ใครที่ดูบนหน้าจออยู่หมดหน้าจอพันหนึ่งครับงาดำสี่รังนกสิบสองใครสนใจจ่ายแค่พันเดียวครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดขอสิทธิ์แลกซื้อขึ้นมาอีกหนึ่งรอบหน่อยแล้ววันนี้ใครช็อป หนึ่งพัน เสร็จอย่าลืมแลกซื้อแอตตาซันทีนผมย้ำเนาะแอตตาซันทีนหลักการทำงานง่ายๆครับทำให้เซลล์ในร่างกายแข็งแรงเซลล์ดีร่างกายแข็งแรงเซลล์ดีไม่มีริ้วรอยเซลล์ดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและเซลล์ดีอ่ะกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าอ่ะมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
แลกซื้อในราคาเพียง หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ บาทได้อะ
เฮ้ย astaxanthin ที่แรกซื้อเป็นทานเป็นเม็ดๆใช่ไหมคะทานเป็นเม็ดนะ
ครับ ทานเป็นเม็ดเลยหนึ่งกล่องกินได้หนึ่งเดือนลองคิดดูว่าจ่ายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
บาท
อ่า
ครับ
คุ้มมากใครจะแลกซื้อก็แจ้ง call center ได้อะให้ดูส่วนประกอบของรังนกอีกหนึ่งรอบก่อนเปิดโปรผู้ชมย้ำนะเหมือนพี่หนิงบอกอะรังนกเฉพาะขวดหนึ่งอะไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อขวดหนึ่งเป็นร้อยสิบสองขวดอย่างต่ำพันสองแต่วันนี้เราแถมให้ฟรีงาดำอีกสี่กล่องอะขอโปรรอบที่สามขึ้นมาเลยครับงั้นเจ้าจบวันนี้หมดหน้าจอยืนยันว่าพันหนึ่งนะงาดำสี่รังนกสิบสองใครสนใจผมย้ำเบอร์ครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดเบิ้ลสองชุดวันนี้เรามีของแถมครับหนึ่งชุด หนึ่งพัน งาดำสี่รังนกสิบสองเบิ้ลสองชุดมีของแถมแล้วก็อย่าอย่าลืมแลกซื้อแอตตาซันทีในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกับโปรโรงงานมาขายของเองคร
อ่าขัอบคุณพี่ปอค่ะ
บ ขอบคุณพี่หนิงครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
พี่พุทธคร
ับ ขอ
ะ
ับ
บคุณมากครับ
ก็รีบๆซื้อกันนะบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆจริงๆนะคะ
ใช่ครับผม
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ